ประวิตรรักษาการนายกหลังประยุทธ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดทำหน้าที่ วันที่ 24 สิงหาคม 2565 ค่ะ ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ มีการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาเรื่องจะรับหรือไม่รับกรณีประธานรัฐสภาส่งคำร้องของ 172 สสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลง เนื่องจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมระยะเวลาเกินกว่า 8 ปี พร้อมขอให้มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาค่ะ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องฝ่ายค้านปมนายก 8 ปี และมีมติ 9-0 ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้ โดยคาดว่าเข้าสู่กระบวนการพิจารณาจะใช้เวลาประมาณแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ซึ่งส่งผลให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี เนื่องจากครม.เคยมีมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีโดยเรียงตามลำดับหากนายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ซึ่งพลเอกประวิตรเป็นรองนายกอันดับที่ 1 ค่ะ